สวัสดีครับผม มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวัน พฤหัสที่ 29 นะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืนก็ ท้ายศูนย์มาบนล่างนะครับใครรู้ศูนย์ก็เด้งบนล่างไปนะครับเสียดายเหมือนกันที่ตัวเจาะไม่มานะครับ ก็ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เยอรมันเปิดที่ลบครับ 08179 ครับ 08179 แต่ตอนที่ผมคิดเขาขยับขึ้นบวกนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ท่านเล่นเขาขึ้น เขาลงลบเหมือนเดิมก็ตัวใครตัวมันกันนะครับสำหรับเยอรมัน 081-79 ตอนนี้ขึ้นบวกจับที่บวกเดินสุดที่จับได้คือ 8 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 8 ครับ นะครับถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยครับวิ่งบนรุ่นล่าง 8 นะครับ ท่านใดเดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับรถเยอะนะครับรถเยอะ 8020 ครับ 0949 ครับ 9838 ครับ มัด0มัดเมื่อเช้า 5 มัด 5 เข้าไปครับผม 580 520 509 549 589 แล้วก็ 538 ครับ เยอรมันได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอทีดาวโจนส์ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ